อเมริกาจุก วิโดโดจับมือสีจิ้นผิงปั้นอินโดนีเซียศูนย์กลางเดินเรือระดับโลกลุยโครงการ BRI แบบครบวงจร สหรัฐผิดหวังไม่น้อยที่ผู้นำอินโดนีเซียเริ่มทริปจีนประสบความสำเร็จอย่างงดงาม มีการเจรจาทวิภาคีที่เป็นรูปธรรมเน้นการค้าประสานงานกิจการระดับภูมิภาค สื่อจีนพากันยกยอว่าการเยือนจีนของประธานาธิบดีโจโกวิโดโดจะเติมพลังบวกให้กับเอเชียแปซิฟิกมากขึ้น แม้ในเวลาเดียวกัน สื่อตะวันตกจะโหมข่าวว่าอินโดนีเซียจะเข้าร่วมซ้อมรบกับสหรัฐในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ในน่านน้ำของอินโดนีเซียก็ตาม วันที่ 27 กรกฎาคม 2565 สำนักข่าว CGTN และ Global Times ได้รายงานว่าประธานาธิบดีจีนสีจิ้นผิงได้จัดการเจรจากับประธานาธิบดีโจโควิโดโดแห่งอินโดนีเซียในวันอังคารที่ 26 กรกฎาคมที่ปักกิ่ง ผู้นำทั้งสองได้พูดคุยกันอย่างจริงจังและเป็นมิตร มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเชิงลึกเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทวิภาคีและประเด็นผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างประเทศและระดับภูมิภาคที่หลากหลายและบรรลุฉันทามติที่สำคัญหลายเรื่องโดยเฉพาะโครงการเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานตามยุทธศาสตร์1แถบและเส้นทางหรือ BRI ของจีนและศูนย์กลางการเดินเรือระดับโลกหรือ Global Maritime Forum หรือชื่อย่อว่า GMF ตามคำขอของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเยือนประเทศจีนตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 26 กรกฎาคม 2565 ถือเป็นประมุขต่างประเทศคนแรกที่ไปเยือนประเทศจีนหลังจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่ปักกิ่ง กระทรวงการต่างประเทศจีนเปิดเผยว่าในระหว่างการเยือนของผู้นำอินโดนีเซียสีจิ้นผิงจะเจรจากับเขาเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเชิงลึกเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทวิภาคีและประเด็นสำคัญระดับภูมิภาคและระดับนานาชาติเพื่อเผชิญกับวิกฤตทั่วโลกสิ่งนี้ทำให้เกิดความคาดหวังสำหรับจีนและอินโดนีเซียเพิ่มความไว้ใจซึ่งกันและกันและให้ความร่วมมือในทางปฏิบัติเพื่อสร้างรูปแบบที่ทั้งสองฝ่ายได้ผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายในยุคใหม่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาภายใต้การแนะนำของประมุขแห่งรัฐทั้งสองความสัมพันธ์ระหว่างจีนและอินโดนีเซียได้พัฒนาไปอย่างราบรื่นและมั่นคงมากขึ้นความร่วมมือทางการค้าเป็นความสัมพันธ์ระดับทวิภาคีระดับสูงในปัจจุบันอย่างชัดเจนสถิติแสดงให้เห็นว่าการค้าระหว่างสองประเทศยังคงเติบโตแม้จะได้รับผลกระทบจากโควิด -19 และแรงกดดันจากตะวันตกในปี 2524 ปริมาณการค้าทวิภาคีเพิ่มขึ้นถึง 58.6% จากปีที่แล้วเป็นกว่า 124,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐรั้งอันดับ 2 ในกลุ่มประเทศอาเซียนสำหรับการลงทุนของประเทศจีน จีนยังเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของอินโดนีเซียในช่วงเวลา 9 ปีติดต่อกัน ความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคมีผลบังคับใช้ในปีนี้การค้าทวิภาคีของทั้งสองประเทศจะผลักดันการบูรณาการทางเศรษฐกิจของเอเชียแปซิฟิกอย่างมีนัยสำคัญนอกจากนี้จีนและอินโดนีเซียต่างก็เป็นตัวแทนของประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ โดยมีผลประโยชน์ร่วมกันในวงกว้าง มีความคืบหน้าครั้งใหญ่ในการร่วมกันสร้างสถานที่สำคัญในโครงการริเริ่ม1แถบ1เส้นทาง เช่นรถไฟความเร็วสูงจากจาการ์ตาถึงบันดุง และระเบียงเศรษฐกิจระดับภูมิภาค เมื่อปีที่แล้วทั้งสองประเทศยังได้จัดตั้งกลไกความร่วมมือการเจรจาระดับสูง และจัดการประชุม2ครั้ง จัดตั้งกรอบความร่วมมือขับเคลื่อน4ล้อ และแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของความร่วมมือระหว่างทั้งสองประเทศ เป็นที่น่าสังเกตได้ว่าจีนเป็นผู้นำในการให้ความช่วยเหลืออินโดนีเซียในช่วงโควิด -19 และยังเป็นผู้นำในการวิจัยและพัฒนาวัคซีนและยาเฉพาะกับอินโดนีเซีย ณ เดือนเมษายนปี 2565 ในฐานะผู้ให้บริการวัคซีนรายใหญ่ที่สุด จีนได้ให้วัคซีนเกือบ 290 ล้านโดสแก่อินโดนีเซีย ประธานาธิบดีโจโกต้องเผชิญกับปัญหาทางการทูตที่ยุ่งยาก โดยพยายามเชื่อมโยงการสื่อสารระหว่างรัสเซียและยูเครน มุ่งเน้นไปที่ปัญหาความยากจน และความอดอยากในประเทศที่มีรายได้ต่ำและปานกลาง และพยายามที่จะเริ่มต้นห่วงโซ่อุปทานอาหารที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้ง ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการประสานงานระหว่างประเทศที่น่าชื่นชมของอินโดนีเซีย ประสบความสำเร็จในการกำหนดภาพลักษณ์ของชาติที่มีความรับผิดชอบ และได้ความชื่นชมอย่างกว้างขวางจากประชาคมระหว่างประเทศที่กว้างใหญ่รวมถึงประเทศจีนด้วย ในระหว่างการเยือนครั้งนี้ สื่อตะวันตกรีบรายงานว่ากองทัพอินโดนีเซียมีกำหนดจะซ้อมรบครั้งใหญ่กับสหรัฐในวันที่ 1-14 สิงหาคมนี้ โดยแผนการซ้อมรบกำหนดขึ้นหลังการเดินทางเยือนอินโดนีเซียของพลเอกมาร์คมิลลี่ประธานคณะเสนาธิการร่วมของสหรัฐค่ะและเมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยการซ้อมรบร่วมในครั้งนี้ จะเชิญกองทัพญี่ปุ่น ออสเตรเลีย และสิงคโปร์เข้าร่วมด้วย และจะเชิญอีก 7 ประเทศ อาทิ มาเลเซีย แคนาดา ฝรั่งเศส และสหราชอาณาจักรเข้าร่วมในฐานะผู้สังเกตการณ์ การซ้อมรบร่วมดังกล่าว จะจัดขึ้นในจังหวัดสุมาตราใต้ โดยคาดว่าจะมีนายทหารอินโดนีเซียและสหรัฐเข้าร่วมการฝึกประมาณ 4,000 นาย ดูเหมือนจีนจะไม่สะทกสะท้านกับข่าวการซ้อมรบของสหรัฐในย่านนี้เท่าใดนัก เพราะได้ออกมาเตือนหลายครั้งถึงพฤติกรรมการยั่วยุ แทรกแซง และการเคลื่อนไหวทางการทูตและทหารของสหรัฐในย่านนี้ มุ่งเป้ากดดันอาเซียนต้านจีนอย่างโจ่งแจ้งในขณะที่สมาชิกอาเซียนยังคงมีจุดยืนในตัวของตัวเอง แสวงหามิตรไม่ก่อศัตรูตามแรงผลักดันของสหรัฐ ตัวอย่างเช่นกรณีของอินโดนีเซียล่าสุดนี้เอง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้ โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ 439 บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง 399 บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ @shopsy.store หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข 021146663 ค่ะ